สวัสดีครับ ช่อง YouTube น้องใหม่ออุดมฟาร์มครับ มื้อนี้จะมาเปิดราคางัวแม่ลูกครับโคมแม่ลูกเล่ครับ พิกัดอยู่ที่ บ้านเฝาไร่พัฒนา อำเภอเฝาไร่ จังหวัดหนองคายครับ เบิ่งไปนำกันครับ ลูกเพิ่นได้สองเดือน แม่ลูกแรกครับ แม่ยังสดยังสาวอยู่ครับ ลูกแรก ยังอนาคตยังไกลอยู่ครับ สูงประมาณร้อยสามสิบครับ ลูกเพิ่นเป็นตัวผู้เด้อครับ แม่เพิ่นก็เป็นตัวแม่ครับ กำลังกินนมอยู่ งัวลูกคอกเจ้าของครับ งัวในคอกในฟาร์มเจ้าของครับ ฟาร์มของออุดมฟาร์ม กินนมตับๆกำลังใหญ่ กำลังดื้อครับมัน นมดีครับสี่หัวครับสี่เต้า นมสี่เต้านมตึงดีอยู่ ลูกเพิ่นกินอยู่ ขี้เต็มตัวอยู่บ่ได้ล้าง ออกจากคอกมา กินนมเก่งครับตอนน้อยๆนี่ครับ ผมว่าสิมาเปิดราคาไว้ครับ เปิดราคาวัวชาโลเล่ เลือดสูงปานใดบุสิบ่สูงเติบอยู่บ่ ผมก็เบิ่งบ่ออกปานใดเดะผมกำลังเล่นงัวใหม่คือกัน อยากปล่อยเพิ่นออกอยู่ ราคา ราคาเปิดไว้เด้อครับ สี่สิบสามครับ ต่อรองได้ครับ แม่ลูก แม่สาว ท้องแรกพร้อม สี่สิบสาวสี่สิบสาม ใครอยากได้จั่งใดก็โทรมาเด้อครับ เบอร์โทร ศูนย์เก้าสาม สามสี่หนึ่ง สามสามเจ็ดเก้าครับ ออุดมฟาร์มครับนายฮ้อยขี้กากครับ นี่แหละครับ ให้เบิ่ง เพิ่น ให้ลูกกินนมอยู่เพิ่นบ่ย่าง หน้าตาก็สดดีครับ เพิ่นก็ยังจ่อยๆอยู่แม่เพิ่น ลูกเพิ่นกินนมอยู่ช่วงนี้เพิ่นเลยจ่อย ไปเลี้ยงใส่บ้านเราอีกจักหน่อยเขาเกี่ยวเขาออกนี่ก็ ตึงแล้วครับรุ่นนี้ครับ ใหญ่ งัวเล่งัวเนื้อครับ เล่นงัวงามบ่ไหวดอกครับเล่นงัวเนื้อดีกว่า อ้าว คลิปนี้สวัสดีครับส่ำนี้ล่ะครับ